สวัสดีครับมิตรสหายสายชิวทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตกปลาสายชิวแล้ววันนี้ก็มาอยู่กันที่หมายคลองสี่นะครับหมายกำลังดังนะครับ <laughs> หมายปลานิลนะหมายนี้ก็เพื่อนๆนะนะในกลุ่มนะบอกว่าปลานิลเข้านะครับหมายคลองสี่วันนี้ก็เลยตั้งใจว่าจะมาตามหาปลานิลเนาะวันนี้ก็จะใช้เป็น กุ้งนะครับเป็นชิ้นเกี่ยวของเราก็ไปซ้อนขอบขอบตลิ่งมานะก็ได้มาหลายสิบตัวอยู่เดี๋ยวจะลองเอามาตกดูนะครับเผื่อจะได้ปลานิลนะ ก็แล้วก็เหยื่อที่ใช้ห่อนะครับก็จะใช้เป็นลำ ป่นนะครับกับไผ่เขียวก็เหมือนสูตรปกติที่เราใช้กันนะแล้วก็คันเบ็ดก็จะใช้เป็นคันระยะ สามจุดหก นะครับตกแบบไม้ตายเมนแปดชิ่งแปดตัวเบ็ดเบอร์ ศูนย์จุดแปด นะครับเดี๋ยวมารอลุ้นกันวันนี้จะเจอหน้าปลานิลหรือเปล่านะก็อยากจะได้สัก สามสี่ ตัวนะ แต่ขอตัวใหญ่ๆนะ สามสี่ ตัวเนี่ย <laughs> ก็มารอลุ้นกันครับวันนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะไม่แน่ไม่นอนคนอื่นมาอาจจะได้นะครับเรามาอาจจะแห้วก็ได้วันนี้มา ขอให้ได้นะขอให้ได้ปลานิลไม่ได้นานแล้วครับ ไม่ได้ตัวนานแล้วปลานิลเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วค่อยๆจมค่อยๆจม เอาเออไปไปไป ไปไปอีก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 เอาไงเอาไงจมโดนครับนี่โอ้โหปลานิลจริงๆด้วยแต่ตัวไม่ใหญ่นะ มาแล้วปลานิลที่เราตามหาไซส์กระติดหนึ่งอ่าปลานิลไซส์มินินะครับตัวนี้ แต่ก็ถือว่าเป็นปลานิลแหละที่เราตามหาด้วยอ่ะ หนึ่งแต้มมันหมานมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว โอ้ยวัดโดนสักทีครับว่าวอยู่หลายทีเลยกว่าจะได้มา หนึ่งแต้มน้อยๆ เก็บ อ่ามันหมานมันหมาน ต่อต่อต่อ ค่อยๆไหลค่อยๆไหลโดนครับอ่าปลานิลเอ้ยไซส์เดียวกันเลย ไซส์เดียวกับตัวที่แล้วเลยครับอ่ะ ปลานิลน้อยนะแต่ก็เก็บครับตัวนี้ เอาเอา ไซส์นี้ก็เอา ขอให้เป็นปลานิลครับเอาหมดวันนี้ สองแต้มแล้ว ถือว่าไม่แห้วแล้ววันนี้ แต่ปลานิลมันสองแต้ม หมายนี้ลูกเจี๊ยบเยอะจัง มีอีกไหมดูสิ ถอนสุดดอกโดนครับ เอ้า โอ้โห ตะเพียน โอ้ย ขนาดเป็นไอ้นี่ก็ยังมากวนอีกนะ กุ้งฝอย ตะเพียนน้อยนะครับ อีกหนึ่งแต้ม เออ ไปไปไป ลงน้ำไป อันนี้ดีนะ ที่เรามาตามหาปลานิล งั้นเรียบร้อย เออ เหยื่อ ถอนสุดดอก โอ้วิ่ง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  โอ้ยตะเพียนไซส์ใหญ่ โอ้ยไซส์สวยครับตัวนี้ตะเพียน แต่ก็ ไม่ใช่ปลาที่เราตามหานะ เดี๋ยวเราจะปล่อยมันไปแล้วกัน ว่าไปก็เสียดายอยู่นะครับ ปลาตะเพียนไซส์กำลังทอดเลยเนี่ย แต่มันไม่ใช่ปลาที่เราตามหา <laughs> โอเค ไป เอ้ยปลานิลไปไหนหมด <laughs> เจอแต่ปลาตะเพียนนะครับ ปลานิลน้อย ปลานิลไซส์สวยๆก็ ไม่เจอเลยนะครับ เห็นเขามาตกกันก็ได้ไปเยอะนะ ปลานิลไซส์แบบเท่าฝ่ามืออย่างเงี้ยครับ ไซส์สามสี่ขีดนะ ของเราเจอแต่ไซส์ยี่สิบตัวขีด เจอแต่ไซส์เล็กไซส์น้อย มามา แต่ก็ไม่เหงานะครับ ลงกินตลอดนะครับ แต่ว่าวัดโดนบ้างไม่โดนบ้างนะครับ ส่วนมากก็จะวัดไม่ค่อยโดนนะ น่าจะเป็นเพราะปลาปลาเล็กมันเยอะนะ ขอใหญ่ๆ ขอใหญ่ๆ ขอฟุกๆสักตัวสิ จมโดนครับอืมบินมาเลยปลานิลไซส์เดิมอีกแล้ว มามามาไซส์นี้ก็เอาครับ ไซส์ปลาเค็มนะตัวนี้ มันมัน อีกหนึ่งแต้มไป ก็จะมาแต่ละตัว <laughs> มีลุ้นมีลุ้นอย่างเงี้ย มา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ถอนถอนถอน ค่อยๆจมโอ้โหตัวนี้ เล็กเกิน ไซส์นิดเดียวเองครับ ปล่อยแล้วกันตัวนี้ตัวนิดเดียวเอง โอ้ได้มาทั้งทีก็ตัวเท่านี้เองครับ <laughs> เดี๋ยวปล่อยไปแล้วกัน ไซส์น้อย โอ้มาทั้งทีก็ตัวใหญ่กว่านี้ก็ไม่ได้นะครับตัวนิดเดียวเอง <laughs> ไซส์ก็เล็กเกิน ไม่พอกินนะ อุตส่าห์ขอตัวใหญ่ๆ ให้มาตัวหน่อยเดียว <laughs> อุตส่าห์ขอตัวใหญ่ๆให้มาตัวน้อยหนึ่ง มามามา เอา
ทุเรียนกะทิ อันนี้ทุเรียนกะทิถั่วดำอันนี้ลอช่องข้าวโพดโลมีสลาโคกอันนี้เอ่อส้ม
เอา เอากะทิก็ได้ครับ
สิบบาท
ไอติม ไปแล้วโดนโดนโดนตัวนี้เอ้ย ปลานิล โอ้ยกว่าจะมาได้แต่ละตัวครับรอต้องนาน เอ้า นิลน้อยอีกหนึ่งแต้มนะครับเจอแต่ไซส์นี้คอกนี้ทั้งนั้นเลยนะ โอ้ มาก็ยังดีครับ พอได้ทอดอยู่อ่ะ ได้กี่ตัวแล้วล่ะสี่ตัวนะครับก็ใช้เวลา มาร่วมๆจะชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับได้ปลามาสี่ตัวนะครับแต่ไม่รวมพวกปลาตะเพียนที่เราได้มานะตะเพียนก็ได้มาอีกสามสี่ตัวนะครับ ปลาค่อนข้างจะกินช้านะหมายนี้แล้วก็ไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่หรือว่าเรานั่งผิดที่ก็ไม่รู้นะปกติเขาไปตกกันตรงไหนผมก็ไม่รู้นะผมก็ได้ข่าวบอกว่าคลองสี่ผมก็เลยมานะ <laughs> ก็มาแบบมั่วๆงงๆนั่นแหละมาแบบไม่มีเป้าหมายนะครับมาถึงก็เลือกหาที่เออพอที่ว่าคิดว่ามันน่าจะมีนะครับก็เลย ลองมานั่งดู ปรากฏว่า ไม่หมาน <laughs> ยังไม่หมานนะครับแต่ก็ไม่แน่ครับตกไปเรื่อยๆปลาใหญ่อาจจะเข้านะ ว่ามันมีลูกปลานิลอยู่แต่ว่าปลานิลใหญ่มันก็ต้องมีนะครับแสดงว่าปลานิลใหญ่ก็ต้องมีเหมือนกันมา แล้วก็อยู่ที่ความพยายามอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ ปลามันก็กินให้อยู่นะครับแต่ว่ามันกินช้าหน่อย อืมไหลๆโดนอีกแล้วปลาโอ้ตะเพียน <laughs> อ่าก็ไซส์สวยอยู่นะครับตะเพียน อีกหนึ่งแต้ม ไม่ใช่ปลานิลที่เราตามหา ไป ตุ๊บ ไปอย่ามายุ่งอีกนะ ค่อยๆจม ใช่ไหมโดน ตัวไม่ใหญ่ครับแต่เป็นปลานิล อ๋อรออยู่ตั้งนานครับเม็ด บานเลยไม่รู้ใช้ตัวนี้หรือเปล่านะที่ปล่อยเม็ดออกมานะครับ ปลานิลอีกหนึ่งแต้มนะสวยๆไป เออปลานิลที่เราตามหามาอีกแล้ว มีอีกไหมมีอีกไหม มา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 สับหน้า โดนจนได้ นี่นี่ยึกยักยึกยัก เฮ้ย นี่ครับ โอ้มันกินระแวงเหมือนกันนะ มันกินแบบ กินนิ่งอ่ะ กินทุ่นแทบไม่ขยับเลยนะ โอ้ยนินน้อย <laughs> ไป เฮ้ย กินยากกินเย็นเหลือเกินกว่าจะได้แต่ละตัว มา แต่ตอนนี้ก็เหมือนจะเริ่มเข้าเรื่อยๆนะครับ เริ่มจะเข้าดีขึ้นละ แต่ก็ยังวัดไม่ค่อยจะโดนเหมือนเดิม ก็โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็หมดเวลาตกปลาของเราแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสองนะครับ ก็ใช้เวลาไปประมาณสองชั่วโมงครึ่งเกือบเกือบสามชั่วโมงนะ เดี๋ยวมาดูผลงานกันวันนี้ วันนี้ก็ปลาค่อนข้างจะกินอืดนะครับ แต่ว่าก็เข้าเรื่อยๆอยู่ แต่ว่ามันค่อนข้างจะกินช้านะ และตัวก็ไม่ใหญ่ด้วย เราก็ได้มาเป็นพวกปลานิลกับปลาตะเพียนนะครับ แต่ปลาตะเพียนผมก็ปล่อยไปหมดละเหลือไว้แต่ปลาปลานิล นี่ปลานิลของเราสองชั่วโมงกว่าๆเกือบสามชั่วโมง ก็ได้ปลานิลมาประมาณสักสิบตัวนะครับก็เดี๋ยวเอาไปทำกับข้าวนะ นี่ ก็วันนี้ก็ถือว่าไม่แห้วนะครับ มาตามหาปลานิลที่เราต้องการเจอแล้ว แต่ว่ายังไม่เจอไซส์ใหญ่นะครับ เอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวค่อยมาแก้ตัวกันใหม่นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ